เรามาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าน้ำส้มอันนี้จะกลายเป็นวุ้นหรือเปล่านะคะ
แต่ตรงที่มันไม่เป็นวุ้น ที่เป็นวุ้นแล้วแต่
นี่ไงเป็นวุ้นแล้วอันนาลองพลิกมาอีกด้านค่ะ
ได้ยังคะ
ยังไม่ค่อยได้ แต่ใกล้เป็นวุ้นแล้วอ่ะแข็งแล้วอ่ะ
แล้วต้องรออีกหน่อยหนึ่งเราต้องรออีกหน่อย
อ่ะลองอีกทีลองอีกทีค่ะ
ตรงก้นอ่ะไม่เป็นวุ้น
ขวดนี้มันไม่ยอมเป็นวุ้นนะคะทุกคน
ข้างหน้ามันไม่เป็นวุ้นแต่ มันกินง่าย
ทุกคนหรือว่าเราทำเครื่องเขาพังอ่ะ เครื่องมันไม่ยอมเป็นวุ้นนะคะ
ไปบอกเขาเหรอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาม่าลองทำอีกรอบนึงนะคะ ทุกคนนะเรามาลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นวุ้นไหมคะ
นี่ไงเริ่มเป็นวุ้นแล้วเด็ก
อยากกินอ่ะแต่ เดี๋ยวกินชีสอันนาอันดา
ไปเที่ยวเซเว่นกันครับ
ไปค่ะ เจออะไรคะ
ตรงนี้น่ะที่ทำวุ้น ทำวุ้น
ตู้วุ้น
ฮะ ตู้วุ้น เป็นยังไงอะเด็กๆ นี่นะคะ ทุกคน ไปดูข้างในกันค่ะ ว่าตู้วุ้นเป็นยังไงนะคะ มันใช่ตู้ที่ขายวุ้นมะพร้าวหรือเปล่าอนาดา ทุกคนตอนนี้เราเจอตู้สำหรับทำโค้กวุ้นนะคะทุกคน
ผมเปล่าเปลี่ยนเป็นวุ้นได้
ที่เซเว่นนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาทดลองทำน้ำวุ้นกันนะคะ
เอาน้ำบ้าง
เอาน้ำส้มเอาน้ำส้มเอาน้ำส้มให้อีคิวหน่อยค่ะ นะคะ ทุกคนนี่นะคะ เราก็เอาน้ำส้มนะคะ
อ่ะ
คว่ำลงไปนะคะ แล้วก็กดปุ่มนะคะ นี่นะคะ รอไฟขึ้นหรือเปล่าคะ
มันก็ต้องให้ ขวดไปทางนี้หรือเปล่าลูก
ทำไมไฟไม่ขึ้นนะคะ
อ๋อ
อ่า
กดค่ะ นี่ไง ไฟขึ้นแล้วอนนา
เริ่มเป็นวุ้นแล้ว
ใช่ค่ะนี่นะคะไฟขึ้นแล้วนะคะ
เป็นวุ้นแล้ว
เดี๋ยวต้องรอให้ไฟดับก่อนนะคะ เด็กๆ
เป็นวุ้นแล้วครับ
เดี๋ยวต้องรอมันเสร็จก่อนนะคะ
น่าสนุกมาก
ไฟดับยังคะ
ครับ
ยังนะคะ
ดับแล้วปะ
ยังครับ
ต้องรอไฟดับก่อนนะคะ ทุกคน นี่ไงไฟดับแล้ว อันดาลองขึ้นมาก่อนค่ะ
นี่ไงเป็นหน่อยๆแล้วนี่ไง
เป็นแล้วเราเริ่มเป็นแล้วข้างใน
นี่นะคะ ทุกคน อันนี้เริ่มเป็นวุ้นนิดๆแล้วนะคะรออีกรอบนึงค่ะ ใส่แล้วก็กดปุ่มนะคะ อันดา
สนุกอะ
น่าสนุก
เนี่ยเราดูเนี่ยตรงนี้เริ่มเป็นวุ้นแล้วทุกคน
เคยมาลองแล้วแต่ว่าไฟมันไม่ยอมติด
รอไฟดับก่อนนะคะ
เรามาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าน้ำส้มอันนี้จะกลายเป็นวุ้นหรือเปล่านะคะ
ที่เป็นวุ้นแล้วแต่
นี่ไงเป็นวุ้นแล้ว อันนาลองพลิกมาอีกด้านค่ะ
ได้ยังคะ
ยังไม่ค่อยได้ แต่ใกล้เป็นวุ้นแล้วอ่ะแข็งแล้วอ่ะ
แล้วต้องรออีกหน่อยหนึ่งเราต้องรออีกหน่อย
อ่ะลองอีกทีลองอีกทีค่ะ
ตรงก้นอ่ะไม่เป็นวุ้น
ขวดนี้มันไม่ยอมเป็นวุ้นนะคะทุกคน
ข้างหน้ามันไม่เป็นวุ้นแต่ตรงกลางอ่ะเป็นวุ้นแล้ว
โอเค
แล้วเราออกมาก่อนหรือเปล่า
รอให้ไฟดับก่อนนะคะ
เนี่ยเขาเป็นวุ้นแล้ว
เดี๋ยวเราลองอีกรอบนึงนะคะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นวุ้นหรือเปล่านะคะ
ใส่ไฟ เพื่อนๆอะไรกัน
ไงเริ่มเป็นวุ้นแล้ว
นี่เขาเห็นแล้วนี่เห็นชัดแล้ว เริ่มชัดแล้ว
อันดาอย่าเพิ่งไปจับมันสิลูก
อย่าเพิ่งวิจับ
อีกแล้ว <laughs> ไฟดับแล้วเอาใหม่ลูก
เอาใหม่สิน่าเบื่อห้ามจับ
เอาใหม่
ใช่อย่าเพิ่งไปจับมันรอไฟมัน
ใช่ห้ามจับ มันไฟดับ
ดับก่อนค่ะลูก
พูดหนุกนะหนุกอะ
อีคิวสนุกไหมครับ
แต่หนูไม่กินไม่ได้
นี่นะคะ ทุกคนไม่รู้เครื่องเป็นอะไรนะคะทำไมมันไม่ยอมเป็นวุ้นให้เรานะคะ หรือว่าเราทำผิดวิธี
มามันจะเป็นไงอะ
ใช่
โหดมากเลยนะ
หรอไม่โหดมากเลยเหรอครับ
เมื่อค่ะแล้วพอบีบออกมามันจะเป็นไงอะ
นี่ไง
นี่ไฟที่เครื่องดับแล้วค่ะอันนาลองยกขึ้นมาดูสิคะเป็นวุ้นยังคะ
นี่เป็นวุ้นแล้ว
อุ้ยตรงนี้แข็งอะแต่ตรงนี้เฮ้ยเป็นวุ้นแล้ว
เป็นไหมเป็นวุ้นยังคะ
บีบไม่ออกเลย เห็นมือเลยแสบมือมากอะ
แล้ว
มันกินง่าย
ทุกคนหรือว่าเราทำเครื่องเขาพังอ่ะเครื่องมันไม่ยอมเป็นวุ้นนะคะ
ไปบอกเขาเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาม่าลองทำอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนอันดากดค่ะ รอบนี้จะได้ไหมคะมาลุ้นกันค่ะทุกคน
เนี่ยมันเป็นวุ้นนี่เป็นวุ้นเลยนะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ใช่ใช่ข้างบนมันเหมือนจะเป็นวุ้นแล้วนะคะแต่มันไม่ยอมเป็นวุ้นน่ะ
เอาไปดับ
เดี๋ยวมาม่าลองขยับดูสิคะ
เอา
ลองขยับดูเผื่อมันจะช่วยได้นะคะ มาลุ้นกันค่ะ อันดาไฟดับแล้วอันดา
ตลกอ่ะ
นี่เป็นวุ้นแล้วนะคะทุกคน
เย้ อีกทีเยอะก่อนอีกทีเยอะก่อนเย
ลูกมาทำโค้กวุ้นกันนะครับมีค้นบอก
แต่มันเป็นแค่นิดเดียวอะค่ะเด็กๆนี่ข้างบนเขาก็บอกว่า
มีข้างบนบอกด้วยนะ
มาทำโค้กวุ้นกันอ่ะเดี๋ยวให้อันนาทำมั่งอันนาลองทำมั่ง มาค่ะ อันนาลองทำมั่งอันนาเอาน้ำอะไรคะ นี่นะคะอันนาน้ำส้มนะคะ ใช่ค่ะใส่ที่เดิมเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะอันนา
ค่ะ
นะคะเสียบเข้าไปเลยค่ะ
พร้อมนะ
พร้อมยังคะ
ไฟพร้อมแล้ว มาพร้อมนะ
พร้อมค่ะกดเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนมาลุ้นกันค่ะ
กดอย่างแรง เลย ถ้าไม่ได้เราก็ซื้อของคนที่ทำวุ้นไปสิ
เราต้องทำเองสิคะลูก
ทำเองมันลุ้นกว่าใช่ไหมครับคิว
เมื่อไหร่ไฟจะดับ
รอไฟดับก่อน
อยากได้แหละ
อุ้ยไฟดับแล้วนะดา
ไม่เห็นเป็นวุ้นเลย คนหล่อยังไม่เป็นเหลือคนที่หลัง
เป็นยังคะคิว
ยังไม่เป็นเหลือ
Later.
นี่ม้าไปถามพนักงานมาแล้วเขาบอกให้เด็กๆลองทำแบบนี้นี่พลิกขึ้นพลิกลงแบบนี้นะคะ
เจ๊บ้า
ก็สีอะไร
โยกซ้าย
อ่ะเสร็จแล้ว
โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา
อ่ะ
โยกซ้าย
เสร็จแล้วมาใส่ลูก
โยกขวาโอเค
เสร็จแล้วอ่ะใส่อ่ะแล้วก็กดค่ะ
นี่ไง
นี่ค่ะพนักงานเขาบอกให้เราพลิกซ้ายพลิกขวาก่อนนะคะก่อนที่จะใส่ไปนะคะทุกคน
สองสามตัวแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นวุ้นไหมคะ
นี่ไงขึ้นมาแล้วเนี่ย เป็นก้อนขึ้นมาเลย
มันก็เลยอ่ะ
นี่ทุกคนเริ่มเป็นก้อนวุ้นขึ้นมาแล้วนะคะยังไม่ดับนะคะ รอก่อนอย่าเพิ่งไปจับมันนะคะลูก เอาไฟดับแล้วค่ะ
นี่
นี่เป็นวุ้นนิดนึงแล้วนะคะ
ได้แล้วอ่ะ
เอาซ้ายขวาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา
ดัมเบลก็มานะคะทุกคนตอนนี้เอาหมุนซ้าย
ต่อไปเข้า
เอาเรามารุ้นกันอีกทีนะคะว่าจะเป็นวุ้นไหมคะนี่ไงเริ่มเป็นวุ้นแล้วเด็กๆ
อย่ากินค่ะแต่ เด็กกินไม่ได้
ใช่ค่ะเด็กๆกินน้ำอัดลมมากไม่ดีนะคะ อันนี้ป๊าป๊าหมาม้ากินเองนะคะทุกคน
อันนี้น่าจะเป็นวุ้นเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เรียบร้อยแล้วนะเป็นยัง
เอาออกมา
เอาออกมา
ยังไม่เป็นเลย
ได้ไหม เอาออกมาแล้วก็มาซ้ายขวาซ้ายขวาอีก อ่ะรออีกรอบอีกรอบค่ะอีกรอบค่ะซ้ายขวาซ้ายขวา
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา
อ่ะ
กินหมดแล้วอ่ะ มาบ้าง
<laughs> กดไม่ไหว อันดาได้แล้วพอแล้วลูกใส่ได้แล้วค่ะ
ใส่ไม่ได้แล้ว
อันดาใส่ได้แล้วค่ะ นี่นะคะใส่แล้วก็กดปุ่มเลยค่ะลูกนี่ไงเริ่มจะเป็นวุ้นแล้วเด็กๆเห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นที่ไฟส่องอะค่ะ นี่อนันดาดู เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวเรารอไฟดับก่อนนะคะเด็กๆ
กินเลยหมดยังไม่ได้วุ้นเลย
อันนามือชาไปหมดเลยนะคะยังไม่เป็นวุ้นเลยนะคะเรียบร้อยแล้วดาเสร็จแล้วไฟดับแล้ว
ดูสิเห็นไหม ดูสิ
ทุกคนนะคะสรุปว่าเราทำตามที่พนักงานเซเว่นเขาแนะนำนะคะเราก็ได้เป็นวุ้นแบบนี้เลยค่ะ นะคะ
Later.
ทุกคนทีนี้อีคิวอยากลองน้ำส้มมั่งนะคะอันนี้จะเป็นน้ำส้มมินิเมดนะคะอีคิวอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นวุ้นไหมคะก็เลยเอามาลองทำนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะทุกคน
เอาน้ำส้มมาเหรอ
ไฟดับแล้วคิวได้ไหม
ไม่ได้
นี่นะคะทุกคนสรุปว่าเราเอาขวดของมิลลิเมดมาทำนะคะไม่ได้เหมือนกันนะคะ เราทำตามวิธีที่พนักงานเซเว่นบอกนะคะก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองอีกรอบนึงนะคะทุกคน อันนาลองกดยังคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรอไฟดับก่อนนะคะทุกคนอ้าวไฟดับแล้วค่ะ สรุปว่าไม่ได้นะคะ